เอาเฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย ทำไม
เวลาป้องกัน เฮียสไลด์ข้าง แค่นี้
ใช่ใช่ก็สไลด์ข้างไง
แต่เขาเร็วเขาก็ ออกไปอีกแล้วขาอยู่เงี้ยเราก็ต้องโอ้โหกว่าจะกลับตัว ยกขาอย่างนี้อีก
ต้องทำไง
ไม่ทันแทนที่เราจะออกข้างนี้ใช่ไหม เราออกเฉียงเลยเฉียงปั๊บ
อ๋อเหรอ
อ้าวเฮียลองอ่ะสมมติเฮียเลี้ยงหลุดผมออกเฉียงปั๊บอ้าวเฮียอยู่ข้างหน้าผม
อ้าว ชิบหายแล้วเด็กก็
ผมออกแค่ข้างๆปั๊บเฮียหลุดอ่ะผมต้องหันหลังกัน
แซงแล้วแซงเลย
ไม่ทันเฮียจะหลุดปุ๊บผมออกเฉียงอ้าวตัน
อ้าวชิบหายแล้ว
เวลาป้องกัน เราป้องกันให้เขาอยู่ห่างจากห่วง แต่ถ้าเราป้องกันแล้วเขาข้ามเราไปได้ ปุ๊บหลุด กันไม่ได้แล้วย่อสไลด์ตาม
เพราะเราอยู่ใกล้ห่วงกว่า
ถูก
เราหักเข้านิดเดียวเราก็ถึงห่วงเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย มีแต้มเลย
ฟาวฟาวอะไรไม่รู้แต่ฟาว ฟาว ฟาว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 